สวัสดีค่ะ คนลัคนาราศีมิถุน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Hora95 ดูดวงกับหมอแพนนะคะ ช่วงเดือนกันยายนเนี่ยเป็นเดือนที่จะมีโชคใหญ่ในเรื่องของการเงินนะคะ แล้วก็จะมีโชคในเรื่องของการงาน การรับทรัพย์ทำกำไร การพูดคุยเจรจาต่อรองในเรื่องของการเงิน การคุยในเรื่องของงบประมาณ คุยในเรื่องของการทำสัญญาทำข้อตกลงต่างๆ เรื่องของการค้าการขายต่างๆ ก็เป็นเดือนที่จะมีความโดดเด่น มีความคล่องตัว การงานเนี่ยมันจะมีความลื่นไหล มีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะคะ เพราะว่าเป็นเดือนที่มีดาวศุกร์โคจรนำอยู่หน้าลัคนาในภพการเงิน และได้ตำแหน่งราชาโชคด้วยนะคะ ซึ่งเป็นโชคของพระราชา ดาวศุกร์เป็นดาวที่มีความหมายถึงเรื่องของการเงินอยู่แล้ว แล้วก็มีความหมายถึงเรื่องของมนุษยสัมพันธ์ที่ดี เป็นเรื่องของเสน่ห์ในการคบหากับผู้คนรอบข้างนะคะ การที่เขามาได้ตำแหน่งราชาโชคอยู่ในภพการเงิน ก็จะไปสนับสนุนไปส่งเสริมไปเสริมดวงการเงินของคุณ ให้มีเกณฑ์ดีมากยิ่งขึ้น มีโอกาสที่จะคุยการงานอะไรแล้วมันได้กำไรกำไร ได้เงินเป็นกอบเป็นกำกลับมานะคะ ในเรื่องของการคุยเรื่องของการเงิน คุยเรื่องของงบประมาณ ก็มีโอกาสที่จะได้รับคำตอบรับเป็นที่น่าพอใจกลับมา ได้รับข่าวดีกลับมานะคะ ไม่ว่าจะไปคุยกับผู้ใหญ่เจ้านาย ไปคุยกับญาติพี่น้องญาติผู้ใหญ่จะมีเกณฑ์ดีนะคะ แต่ที่ดีและโดดเด่นที่สุดจะเป็นรายได้ เป็นการรับทรัพย์ทำกำไร จากเรื่องของการงานโดยตรงเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานหลัก งานเสริม งานนอกรอบ งานพิเศษ ขอให้มันเป็นเรื่องของการงาน จะเป็นการงานประเภทกินหัวคิว ติดต่อพูดคุยระหว่างคนซื้อกับคนขาย เป็นนายหน้าก็จะมีเกณฑ์ดีด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะว่าที่ภพสัชชะภพถัดมาในช่วงครึ่งเดือนแรกก็จะมีพระอาทิตย์ที่ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีกุมอยู่กับดาวพุธที่ได้ตำแหน่งราชาโชคและมหาจักร อยู่ด้วยกันจนถึงวันที่ สิบเอ็ด กันยายนนะคะ พระอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวของแสงสว่างเป็นดาวของความก้าวหน้า โคจรมาอยู่ในภพสัชชะภพของสังคมทำให้คุณมีเครดิตที่ดีในเรื่องของการงานนะคะ จะไปติดต่อกับผู้ใหญ่เจ้านาย พูดคุยเจรจานำเสนอผลงาน ไป present งาน หรือทำการตลาดก็จะมีเกณฑ์ดี ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ออฟไลน์ เป็นทางตรงทางอ้อม จะทำให้การงานเนี่ยมีเกณฑ์ดีมากขึ้น มีความก้าวหน้า มีความโดดเด่น มีชื่อเสียงที่ดีเข้ามา มีโอกาสดีๆ มีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะคะ และการที่ในช่วง สิบเอ็ด วันแรกของเดือน พระอาทิตย์กุมอยู่กับดาวพุธ ซึ่งดาวพุธเป็นดาวของการเจรจาค้าขาย และดาวพุธยังได้รับตำแหน่งราชาโชค เป็นโชคของพระราชา และตำแหน่งมหาจักร ซึ่งเป็นตำแหน่งของแม่ทัพ เป็นตำแหน่งของสายบุก สายลุย สายบู๊ ก็จะทำให้ในช่วงครึ่งเดือนแรก โดยเฉพาะในช่วง สิบเอ็ด วันแรกของเดือนเนี่ย เป็นช่วงที่เครดิตดีมากนะคะ เป็นช่วงที่คำพูดมีน้ำหนัก เวลาไปเจรจาต่อรองติดต่อการงานอะไร คนจะให้ความเชื่อถือมาก คนจะให้การต้อนรับดี ให้คำตอบรับดี ให้ความสนใจ ให้ความเชื่อถือดีมาก เรื่องของการงานต่างๆ มันก็เลยมีความคล่องตัว ทำอะไรมันก็เลยจะมีความลื่นไหลมากพอสมควรทีเดียวนะคะ รวมถึงในเรื่องของการงานที่มันมีการแข่งขันสูง ต้องติดต่อประสานงานกับหลายฝ่าย หรือจะต้องมีการทำสัญญา มีการเซ็นสัญญาต่างๆ ช่วงครึ่งเดือนแรก โดยเฉพาะ สิบเอ็ด วันแรก จะโดดเด่นมากๆนะคะ ตั้งเป้าหมายอะไรไว้ก็มักจะได้ตามนั้นนะคะ มีเกณฑ์ที่เรื่องของการงานการค้าการขายต่างๆ มันจะมีความคล่องตัวมากขึ้น หยิบจับทำอะไรมันก็ค่อนข้างที่จะเข้าไม้เข้ามือดีทีเดียวนะคะ เพียงแต่ในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ย การที่พระอาทิตย์เขาเล็งกับดาวเสาร์แล้วก็ราหูที่อยู่ในภพสุภะ เรื่องของการงานต่างๆ ในช่วงครึ่งเดือนแรก ก็จะมีเกณฑ์ของการที่จะต้องบุกต้องลุยต้องบุกเบิกด้วยตัวเองมากหน่อยนะคะ รวมถึงในเรื่องของการที่จะต้องมีการวัดพลังมากหน่อย ต้องมีการโชว์ศักยภาพมากหน่อยนะคะ เพื่อให้อีกฝ่ายเนี่ยเขามั่นใจในข้อเสนอของคุณ ให้อีกฝ่ายเนี่ยเขาสนใจตอบรับข้อเสนอของคุณ แสดงความมั่นใจ แสดงศักยภาพออกไปให้เยอะๆ แสดงวิสัยทัศน์ออกไป แล้วอีกฝ่ายที่คุณไปคุยด้วย ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่เจ้านาย เป็นลูกค้าคู่ค้าคู่สัญญาต่างๆ ก็จะให้การตอบรับดี จะมีผลตอบรับที่ดีในเรื่องของการงานกลับมานะคะ ยิ่งเป็นการงานที่มีการแข่งขันสูง ช่วงครึ่งเดือนแรกนับว่าตอบโจทย์มากนะคะ เป็นช่วงที่ดาวหลายดวงเนี่ยมีพลังมาก การทำงานต่างๆ โดยเฉพาะงานที่มันต้องใช้พลังเยอะๆ ต้องไปบุกเบิก ต้องไปลุย ต้องไปคุมงานเยอะๆ ต้องไปเจรจาต่อรองในเงื่อนไขต่างๆเนี่ย มันจะมีเกณฑ์ดี จะตอบโจทย์มากนะคะ การงานอะไรเนี่ย พอปลดล็อกได้แล้ว หนึ่งล็อก สองล็อก คราวนี้มันก็จะโฟลว์เลยนะคะ มันก็จะไหลต่อเนื่องกันไปเลย แล้วก็ในเรื่องของโอกาสใหม่ๆ มันก็จะมีเข้ามาด้วยนะคะ เป็นเรื่องของการงานที่จะมีผู้ใหญ่เจ้านาย เขาให้ความไว้วางใจ เขาเสนอโปรเจกต์มาให้ มอบหมายให้คุณทำโปรเจกต์อะไรสักอย่าง ซึ่งในช่วงเดือนกันยาเนี่ย มันมีโอกาสที่จะได้โปรเจกต์ที่มีความท้าทาย เป็นโจทย์ยากเข้ามาอยู่ในมือนะคะ แต่มันก็จะดีต่อความก้าวหน้าของคุณ ซึ่งในช่วงเดือนกันยายนเนี่ย มันเป็นช่วงของการรีเซ็ตระบบนะคะ เรื่องของการงานต่างๆ ก็อาจจะต้องมีการคิดใหม่ทำใหม่ในบางเรื่อง ต้องมีการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม หาลูกเล่นหาปัจจัยอะไรใหม่ๆเข้ามาเพิ่มเติมในเรื่องของการงานก็จะส่งผลดีมากขึ้นนะคะโดยเฉพาะการที่ตอนนี้มีดาวพฤหัสดาวของปัญญาความรู้จรทับลัคนาอยู่และการที่ดาวพฤหัสได้ตำแหน่งประเนี่ยเรื่องของความรู้ก็ศึกษาให้มันลึกสักหน่อยนะคะเน้นไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่งอย่าไปหว่านแหมากเพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยหมายถึงผู้ใหญ่เจ้านายหมายถึงกลุ่มคนอยู่แล้วนะคะแต่ความที่เขาเป็นประเรื่องของความรู้ต่างๆก็เน้นไปที่ทางใดทางหนึ่งเน้นไปที่สิ่งที่คุณเชี่ยวชาญเน้นไปที่สิ่งที่คุณให้ความสนใจจริงๆมีความรู้ความสามารถเป็นตัวจริงรู้ลึกรู้จริงในสิ่งนั้นๆก็จะยิ่งมีเกณฑ์ดีมากขึ้นจะตอบโจทย์มากขึ้นในเรื่องของการงานนะคะ แล้วก็ช่วงเดือนกันยายนเองก็เป็นเดือนที่สามารถที่จะหยิบยกเอาความรู้ต่างๆมาประยุกต์มาปรับปรุงมาปรับใช้ต่อยอดในเรื่องของการงานได้นะคะเพียงแต่ในเรื่องของการงานเนี่ยอาจจะต้องมีการสร้างเงื่อนไขมีการทำข้อตกลงอะไรใหม่ๆกับลูกค้าคู่ค้าคู่สัญญานะคะโดยเฉพาะถ้าเป็นคนที่ทำงานด้วยกันมานานๆทำงานมาด้วยกันอยู่แต่เดิมมันจะมีเรื่องของการปรับเงื่อนไขปรับข้อตกลงอะไรกันใหม่จัดสรรแบ่งปันผลประโยชน์กันใหม่เพื่อให้มันมีความลงตัวมากขึ้นเป็นที่พอใจของแต่ละฝ่ายมากขึ้นนะคะเรื่องของการงานต่างๆมันก็จะมีเกณฑ์ดีมีความก้าวหน้ามีความคล่องตัวมากขึ้นเพียงแต่ในช่วงเดือนกันยายนเนี่ยก็ยังมีเกณฑ์ของการปะทะอยู่นะคะอาจจะมีเรื่องของการเมืองในที่ทำงานบ้างหรือมีเรื่องของการระดมสมองในที่ทำงานมาช่วยกันคิดมาช่วยกันปรับปรุงการงานมีเรื่องของความคิดความเห็นที่อาจจะมีความหลากหลายในที่ทำงานเดียวกันในคนรอบตัวที่ทำงานอยู่ด้วยกันก็อาจจะต้องมีการเอามารวมกันชั่งน้ำหนักดูว่าของใครดีกว่าแล้วก็มาตบให้มันเข้าที่เข้าทางนะคะ เพียงแต่ในช่วงเดือนกันยายนเนี่ยก็อย่าทำอะไรด้วยความใจร้อนหรือความรีบร้อนจนเกินไปนะคะเพราะว่าเป็นเดือนที่จะมีเกณฑ์ของความใจร้อนอยู่เพียงแต่สถานการณ์เนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้ลื่นไหลเท่ากับที่ใจเราต้องการนะคะเพราะว่าเป็นช่วงที่จะมีดาวคู่ศัตรูเล็งกันอยู่ทั้งในช่วงครึ่งเดือนแรกแล้วก็ในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยจะมีพระอาทิตย์ที่ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีเล็งกับราหูที่ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีเช่นกันซึ่งมันจะมีเกณฑ์ของการปะทะอยู่มันทำให้มีเรื่องของการที่จะต้องคอยดูแลสถานการณ์ในที่ทำงานไม่ว่าจะเป็นกับผู้ใหญ่เจ้านายเป็นกับทีมงานที่ทำงานด้วยกันเป็นกับลูกน้องบริวารก็จะต้องมาคอยดูแลจัดการให้มันอยู่ในร่องในรอยให้มันได้ตามสเต็ปตามแผนงานที่เราวางเอาไว้นะคะเรื่องของการงานต่างๆเนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้ก้าวหน้าไวเท่ากับที่เราต้องการนะคะแต่มันเป็นจุดพลิกเป็นจุดเปลี่ยนเป็นจุดที่ ความก้าวหน้าต่างๆมันจะเริ่มต้นจากจุดนี้เลยนะคะแล้วก็ในเรื่องของการงานเองถ้าคุณมีโปรเจกต์อะไรที่อยากจะริเริ่มอยากจะลงมือทำมีอะไรใหม่ๆเข้ามามีไอเดียใหม่ที่อยากจะทดลองดูในช่วงเดือนกันยายนเนี่ยก็ขอให้เน้นไปที่เรื่องของไอเดียเน้นไปที่เรื่องของความคิดสร้างสรรค์หรือเน้นไปที่เรื่องขององค์ความรู้ต่างๆนะคะเพราะว่าในช่วงเดือนกันยายนดาวอังคารดาวของความขยันดาวของการปฏิบัติการลงมือทำจะโคจรไปรับตำแหน่งประอยู่ในภพปุตตะตั้งแต่วันที่สิบสองกันยายนนะคะคำว่าประเนี่ยหมายถึงบั่นทอนหมายถึงมีอุปสรรคมีตำหนิดังนั้นการที่ดาวอังคารดาวของนักปฏิบัติ ไปอยู่ในภพปุตตะภพของการริเริ่มลงมือทำภพของงานใหม่โครงการใหม่มันก็อาจจะมีเรื่องของความติดขัดในเรื่องของการงานบ้างนะคะจะเป็นในเรื่องของลูกน้องที่อาจจะยังไม่เข้าใจในสิ่งที่คุณต้องการมากพอหรือเป็นเรื่องของงานใหม่โครงการใหม่ที่คนรอบข้างก็อาจจะยังไม่เข้าใจคอนเซ็ปต์มากพอนะคะก็ยังเป็นเรื่องของการงานที่ต้องทำไปเรียนรู้ไปแล้วก็ต่อยอดไปเรื่อยๆนะคะดังนั้นในเรื่องของการงานก็ให้ใจเย็นสักนิดทำด้วยความรอบคอบระมัดระวังแล้วก็อย่าเสี่ยงจนเกินพอดีนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินเนี่ยก็ขอให้ดูแลอย่างรอบคอบรัดกุมไว้ก่อนนะคะทำอะไรด้วยความคุ้มค่าเป็นหลักเลยเพราะว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังตั้งแต่วันที่สิบหกกันยายนดาวศุกร์จะย้ายราศีเข้าไปอยู่ในภพสัชชะไปเล็งกับดาวเสาร์แล้วก็ราหูที่อยู่ในภพสุภะนะคะซึ่งดาวศุกร์กับดาวเสาร์เป็นดาวคู่ศัตรูกันจะทำให้มีเกณฑ์ของการหมุนเงินเพิ่มเข้ามานะคะส่วนดาวศุกร์กับราหูก็เป็นดาวคู่ลุ่มหลงเวลาที่มาอยู่คู่กันก็จะทำให้มีเรื่องของรายจ่ายที่มันเพิ่มมากขึ้นกว่าปกติเข้ามาเช่นกันดังนั้นการที่ในช่วงครึ่งเดือนหลังดาวศุกร์มาเล็งกับทั้งดาวเสาร์และราหูเลยเนี่ยมันก็จะทำให้มีเกณฑ์ของการเงินที่สะพัดมากขึ้นมีเกณฑ์ของการใช้จ่ายที่มากกว่าปกติเพิ่มเข้ามานะคะซึ่งตรงจุดนี้มันจะมีทั้งรายจ่ายที่จำเป็นรายจ่ายที่จะต้องจ่ายและรายจ่ายที่ไม่ควรจะต้องจ่ายไม่น่าที่จะต้องจ่ายประเภทรายจ่ายที่มันไม่เป็นเหตุเป็นผลแต่ก็จำใจต้องจ่ายนะคะอาจจะเป็นในเรื่องของการพูดไปแล้วแล้วไม่อยากจะเสียคำพูดจะต้องเสียเงินก้อนนั้นไปก็มีโอกาสที่จะเป็นแบบนั้นเพื่อรักษาคำพูดก็ได้นะคะหรืออาจจะเป็นรายจ่ายในเรื่องของภาษีสังคมก็ได้เช่นกันนะคะในส่วนของการเงินการลงทุนเองก็ระวังสักนิดหนึ่งอย่าให้มันเวอร์วังอลังการจนเกินพอดีจนเกินสถานการณ์ในปัจจุบันนะคะเน้นอะไรที่มันเป็นสายกลางไว้ก่อนในช่วงเดือนกันยายนก็จะมีเกณฑ์ดีมากกว่านะคะทำอะไรให้มันพอเหมาะพอประมาณกับสถานการณ์ณปัจจุบันจะตอบโจทย์มากทั้งในเรื่องของการงานและในเรื่องของการเงินนะคะ ส่วนในช่วงครึ่งเดือนหลังเอง เรื่องของผู้ใหญ่ เรื่องของการที่จะมีคนมาช่วยเหลือเกื้อหนุน มีคนมาสนับสนุน ก็ค่อนข้างที่จะโดดเด่นดีทีเดียวนะคะ เพราะว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ย พระอาทิตย์จะโคจรเข้าไปกุมอยู่กับดาวพุธ ดาวประจำตัวของคุณด้วยนะคะ ในภพพันธุภพที่ว่าด้วยเรื่องของผู้ใหญ่ และที่ตำแหน่งนี้ดาวพุธได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีแล้วก็เป็นมหาอุดด้วยนะคะ ซึ่งมหาอุดแปลว่ายิ่งใหญ่โดดเด่น ในเรื่องของการงานในช่วงครึ่งเดือนหลังก็ยังเหมาะกับการคุยงานกับผู้ใหญ่เจ้านาย ติดต่อการงานกับคนที่มี power สูงกว่า ทำการงานกับคนที่มีอำนาจในการตัดสินใจมากกว่า คนที่สามารถที่จะเป็น backup ให้เราได้ สามารถที่จะ support เราได้ทั้งในแง่ของการงาน แล้วก็ในแง่ของไอเดีย แล้วก็มีเกณฑ์ที่เขาจะช่วยเรา fight ด้วยนะคะ ดังนั้นเดือนกันยายนเนี่ยนับว่าเป็นเดือนที่การงานมีความเฮงมากตลอดทั้งเดือนนะคะ จากการที่มีคนมาให้การสนับสนุนส่งเสริม มีคนมาให้โอกาส มีคนมา support คอยเกื้อหนุนเป็น backup ที่ดีให้ มีกัลยาณมิตรที่ดีเข้ามาสนับสนุนส่งเสริมให้ ดังนั้นถ้าคุณมีโปรเจกต์อะไร มีไอเดียอยากจะริเริ่ม อยากจะลงมือทำในเรื่องไหน เริ่มลงมือทำได้เลยนะคะ สามารถที่จะผลักดันการงานให้มันเป็นรูปเป็นร่าง ให้มันมีการเริ่มต้นที่ เห็นเป็นรูปธรรมได้นะคะ เพียงแต่ขอให้มีการวางแผนที่มันชัดเจนหน่อยนะคะ แล้วก็ให้มันมีความรัดกุมในเรื่องของการเงินให้มากสักหน่อย ก็จะมีเกณฑ์ดีมากๆเลยนะคะ เพียงแต่ในช่วงเดือนกันยายนเนี่ย ถ้าคิดดีแล้ว วางแผนดีแล้ว เล็งเห็นผลประโยชน์ของสิ่งที่อยากจะทำแล้ว ก็เริ่มลงมือทำได้เลยนะคะ ไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องคิดสระตะให้มันวุ่นวายจนเกินพอดีจนเกินไป เพราะว่าในช่วงเดือนกันยา มันก็จะมีเกณฑ์ของความที่คิดมากจนเกินความจำเป็นอยู่เหมือนกันนะคะ อาจจะทำให้เริ่มต้นสิ่งที่อยากจะทำได้ช้ากว่าสถานการณ์ช้ากว่าความเป็นจริงก็ได้นะคะ ดังนั้นก็ดูแลตรงจุดนี้กันไว้บ้าง ส่วนในเรื่องของโชคลาภช่วงเดือนกันยายนเนี่ยมีโชคในเรื่องของการเงินมากเลยนะคะ ดาวศุกร์มารับตำแหน่งราชาโชคอยู่ในภพการเงินในช่วงครึ่งเดือนแรกจนถึงวันที่ สิบหก กันยายนเลย มีเกณฑ์ดีมากในเรื่องของการรับทรัพย์ทำกำไร มีเกณฑ์ดีมากในเรื่องของการงาน เพราะว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกเองพระอาทิตย์ก็จะตอบโจทย์ในเรื่องของการงานมากนะคะ มารับตำแหน่งเกษตราธิบดีอยู่ในภพสัชชะ ทำให้มีเครดิตดีมากในเรื่องของการงานนะคะ ดังนั้นโชคลาภในช่วงเดือนกันยาเนี่ยมันก็จะมาจากผู้ใหญ่ มาจากการที่จะมีคนให้ความช่วยเหลือ มีคนให้การสนับสนุน มีโอกาสได้ลาภได้ทรัพย์ได้เงินก้อนใหญ่ แต่ก็จะมาจากการงานเป็นหลักนะคะ ส่วนในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงช่วงเดือนกันยาเนี่ยมีเกณฑ์ของการหมุนเงินค่อนข้างที่จะชัดเจนนะคะ ดังนั้นในเรื่องของการเสี่ยงโชคก็เบาๆสักนิดหนึ่งนะคะ เลขนำโชคก็จะเป็นเลขที่เกี่ยวข้องกับญาติผู้ใหญ่กับคนใกล้ชิดที่ช่วยเหลือดูแลกันอยู่ในช่วงนี้นะคะ ในส่วนของสุขภาพกับเรื่องที่ต้องระวังนะคะ ช่วงเดือนกันยายนเนี่ยก็ขอให้ระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุจากยวดยานพาหนะจากการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นการขับรถขับราด้วยตัวเอง หรือเป็นการที่คนอื่นขับให้ อันนี้ก็ใส่ใจเน้นเรื่องความปลอดภัยไว้สักนิดนึงนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นการเดินทางไกลไม่ว่าจะเป็นบกน้ำเรืออากาศ อันนี้ก็ใส่ใจเรื่องของความปลอดภัยให้มาก เผื่อระยะเวลาในเรื่องของการเดินทางไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นเดือนที่มีโอกาสเกิดเรื่องตกอกตกใจบนท้องถนนหรือระหว่างเดินทางได้นะคะ แล้วก็ท่านใดที่ทำงานกับเครื่องจักรเครื่องกล อุปกรณ์เครื่องทุ่นแรงต่างๆ หรือทำงานที่มันมีความเสี่ยงสูง ทำงานอยู่ในสถานที่ที่มันมีความเสี่ยง หรือเป็นสถานที่ที่มันไม่มั่นคง อันนี้ก็ให้เน้นเรื่องของความปลอดภัยกันให้มากๆด้วยนะคะ แล้วก็ในช่วงเดือนกันยายนเนี่ยก็ขอให้ใส่ใจเรื่องของอุบัติเหตุจากลมฝนจากลมพายุจากฝนฟ้าคะนองเอาไว้บ้างนะคะ เพราะว่าเป็นเดือนที่ธาตุลมค่อนข้างที่จะแรงมากทีเดียว ส่วนในเรื่องของสุขภาพช่วงเดือนกันยายนเนี่ยก็ขอให้ดูแลสุขภาพกันให้มากด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นเดือนที่มีโอกาสเจ็บไข้ได้ป่วย จากเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บตามฤดูกาลกันได้ง่ายกว่าปกตินะคะ แล้วก็จะเป็นเรื่องของภูมิแพ้แพ้อากาศ ไข้หวัดไข้หวัดใหญ่ ไซนัสอักเสบ รวมถึงเป็นเดือนที่มันจะมีเรื่องให้คิดมีเรื่องให้ทำเยอะก็ระวังเรื่องของไมเกรนความดันไว้บ้างนะคะ รวมถึงเรื่องของระบบสมอง ระบบประสาท อาจจะมีอาการชาตามปลายมือปลายเท้า หรือเรื่องของออฟฟิศซินโดรมอะไรเข้ามานะคะ ก็ดูแลกันสักนิดหนึ่ง พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ แล้วก็ระวังโรคจากอาหารการกิน อาหารเป็นพิษ หรือว่าการสำลักอาหารกันไว้บ้างนะคะ ในส่วนของความรักช่วงเดือนกันยายนเนี่ย เรื่องของความรักก็จะยังไม่ค่อยลงตัวซะทีเดียวนะคะ เพราะว่าในช่วงเดือนกันยา ดาวศุกร์ดาวของความรักความสุข จะโคจรมาอยู่ในภพสัจชะภพของสังคม ไปเล็งกับดาวเสาร์และราหูที่อยู่ในภพสุภะนะคะ และดาวศุกร์กับดาวเสาร์เป็นดาวคู่ศัตรูกัน เวลามาเจอกันก็จะมีความไม่ลงตัวในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อยู่ ดังนั้นสำหรับคนโสดก็ดูแลกันสักนิดหนึ่งนะคะ ถ้าเป็นคนโสดเนี่ย มีเกณฑ์ที่จะได้พบเพื่อนเก่านะคะ อาจจะเป็นคนที่เคยคุยด้วย เคยรู้จัก เคยคุยกันมาก่อน แล้วได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง ได้กลับมาพูดคุยทำความรู้จักกันอีกรอบหนึ่ง ก็จะมีเกณฑ์ประเภทนั้นเข้ามานะคะ หรืออาจจะเป็นเรื่องของความรักทางไกล เป็นเรื่องของความรักกับคนต่างชาติต่างภาษาก็ได้นะคะ แต่ในเรื่องของความรักก็ยังจะต้องดูกันให้ยาวๆก่อน เพราะว่าเป็นช่วงที่ถ้ารีบร้อนตัดสินใจเร็วจนเกินไป ก็มีโอกาสที่จะไปเจอคนที่มันไม่ตรงปกในระยะยาวได้นะคะ ดังนั้นก็อย่าเพิ่งรีบร้อนกันจนเกินพอดีนะคะ คุยกันให้ลึกๆ คุยกันให้ยาวๆ เดือนนี้เหมาะกับการพูดคุยทำความรู้จักมากนะคะ สำหรับคนไม่โสด คนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ ในช่วงเดือนกันยายนเนี่ยเรื่องของความรัก มันจะมีทั้งเกณฑ์ดี เกณฑ์ที่อบอุ่น เกณฑ์ที่ทำให้คนในครอบครัวเนี่ยมีความกลมเกลียวกันนะคะ แต่ในขณะเดียวกันมันก็มีโอกาสที่จะเกิดความเข้าใจผิด มีเรื่องกระทบกระทั่งกันได้ง่ายกว่าปกติด้วย ในช่วงครึ่งเดือนแรกเรื่องของความรักความสัมพันธ์จะมีเกณฑ์ดีอยู่ แต่อาจจะมีเรื่องให้พูดคุยกันเยอะหน่อยนะคะ แต่ในช่วงครึ่งเดือนหลังหลังจากที่ดาวศุกร์โคจรมาเล็งกับดาวเสาร์แล้วก็ราหูที่อยู่ในภพสุภะแล้วเนี่ย อันนี้ให้ใส่ใจในเรื่องของความสัมพันธ์ในครอบครัวไว้บ้างนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงที่มีโอกาสเกิดความเข้าใจผิดกันได้ง่าย โดยเฉพาะท่านใดที่ต้องออกไปทำงานข้างนอกบ่อยๆ ติดต่อการงานกับคนต่างเพศบ่อยๆ อันนี้ก็ให้พึงระวังไว้ก่อน เพราะว่ามีโอกาสเข้าใจผิดกันได้นะคะ เดือนกันยาเนี่ย ดาวพุธดาวของการสื่อสาร เดินดีเดินสวยตลอดทั้งเดือนนะคะ ได้ตำแหน่งใหญ่ตลอดทั้งเดือน ดังนั้นก็หมั่นพูดคุย หมั่นสื่อสารความเข้าใจกันให้มาก ถ้าจะกลับผิดเวลา ถ้าจะต้องไปที่ไหนยังไงบอกกล่าวกันไปบ้าง เรื่องของความรักความสัมพันธ์มันก็จะมีเกณฑ์ดีมากขึ้นนะคะ แล้วก็ขอให้สร้างทีมเวิร์กที่เข้มแข็งในครอบครัวไว้ก่อนนะคะ เรื่องของการรับทรัพย์ทำกำไรมันก็จะดีจะโดดเด่น การเงินการงานมันก็จะดีมากเฮงมากตามไปด้วยนะคะ ช่วงเดือนกันยายนเนี่ยเป็นเดือนที่มีเกณฑ์ได้รับโชคใหญ่ในเรื่องของการงานการเงินนะคะ มีโอกาสได้รับงานใหญ่โครงการใหญ่หรือมีโอกาสที่จะทำกำไรได้เป็นกอบเป็นกำ มีเกณฑ์ดีในเรื่องของการรับทรัพย์ทำกำไร แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะโดดเด่นประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานด้วย ดังนั้นก็ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่คิดในทุกสิ่งที่มุ่งหวัง ในทุกสิ่งที่ลงมือทำนะคะ ขอให้เฮงๆรวยๆกันทุกท่านทุกคนนะคะ บุญรักษาค่ะ
ตอนนี้แพนรับดูดวงส่วนตัวแล้วนะคะ ถ้าอยากเช็คดวงชะตาตามวันเวลาเกิดที่แม่นยำและเฉพาะเจาะจงของตัวคุณเอง สามารถแอดไลน์ ไอ ดี ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้มาได้เลยนะคะ แอส ไอ เก้าเก้าสอง ยู ที เค ซี วาย หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอมาเลยก็ได้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสมหวังดังใจในทุกสิ่งนะคะ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดประสงค์สิ่งใด ขอให้สำเร็จสมดังใจหมายทุกประการนะคะ และขอให้มีแต่ความสุขกายสุขใจ ปลอดโรคปลอดภัยในทุกที่ทุกสถานทุกการทุกเมื่อ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้แพนด้วยนะคะ ท่านใดที่กดแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ท่านใดที่กำลังจะกดก็ขอบคุณด้วยเช่นกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บุญรักษาค่ะ